การ Upload Hot Key การ Upload Hot Key นะครับ ก็คือการเอา ค่าที่เราตั้งไว้ในตัว control นี้นะครับ ก็คือเข้ามาสู่ตัว Hot Key วิธีการนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็คือเราจะเสียบตัว Hot Key เข้าที่พอร์ตด้านหลังตัว control นะครับ จะมีพอร์ต TTL นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตตรงสีขาวๆนี่ครับ ก็จะมี pin ให้เสียบ ตรงกับ Hot Key พอดีนะครับ ก็คือเสียบ เข้าไปเลยนะครับ ก็คือเสียบด้านนี้ เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ โดยที่หน้าจอยังติดอยู่ หรือว่า supply ของ control ยังไม่ได้ดับนะครับ เมื่อเสียบแล้ว ให้เรานะครับมากด ลูกศรบนนะครับ หรือว่าปุ่ม up นะครับ ครั้งหนึ่ง โดยหน้าจอจะปรากฏคำว่า UPL แล้วก็ END นะครับ ต่อกันนะครับ คอยดูนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ หรือปุ่ม up ครั้งหนึ่งนะครับ จะขึ้น UPL แล้วก็ END ครับ นี่ก็รอเพื่อความ มั่นใจนะครับ คือรอให้ตัว control กลับมาโชว์อยู่หน้าจออุณหภูมิปกติก่อนก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถ ถอดตัว Hotkey นะครับ ออกได้เลย เนี้ยข้อมูลหรือว่าค่าที่เราตั้งไว้นะครับ จากตัว control เนี้ย ก็จะ เข้ามาสู่ตัว Hotkey แล้วเราก็จะมีข้อมูล การตั้งค่าอยู่ในตัว Hotkey เราแล้วนะครับ อันนี้เป็นการอัปโหลด ส่วนการดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เราต้อง ผมแนะนำว่า off power ก่อนนะครับ ก็คือปิด power supply ของ ตัว control ก่อน พอปิดปุ๊บ แล้วก็มาเสียบตัว hotkey เหมือนเดิมนะครับ เสียบที่ ตรงพอร์ตด้านหลังของตัว control นะครับ นี่ครับมันจะมีพอร์ตบอก ที่เสียบนะครับ เห็นไหมครับ Hotkey XLab ก็คือพอร์ตสีขาวนี้ ก็มาเสียบได้เลย พอเสียบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา on power นะครับ เสียบแล้วก็ on power นะครับ หน้าจอจะปรากฏคำว่า DOL แล้วก็ END นะครับ สังเกตดูนะครับ DOL END DOL ก็คือดาวน์โหลด อันนี้การดาวน์โหลดก็คือการเอาข้อมูลจาก ตัว Hotkey ลงสู่ตัว control หรือตัวอุปกรณ์ที่เป็นรุ่นเดียวกันและเวอร์ชันเดียวกันของตัวต่อๆไป ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องไปกดตั้งค่า อีก